มีพลังงานของคนคนหนึ่งที่ตอนนี้บอกเลยว่าเขาคิดถึงคุณหนักมาก เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ โดยเฉพาะยิ่งเวลาช่วงค่ำคืนเนี่ย หน้าคุณจะลอยมาตลอด เขาคนนั้นเป็นใคร ใช่คนที่อยู่ในใจคุณหรือเปล่า มาดูพลังงานไพ่กันนะคะ คนที่คิดถึงคุณหนักมาก โดยเฉพาะช่วงเวลาค่ำคืนน่ะ คิดถึงคุณจนแทบทนไม่ไหว คุณกับเขาน่าจะเป็นรักทางไกลนะคะ มีระยะทางเป็นอุปสรรคทำให้ไม่ค่อยได้พบได้เจอกัน คุณจะสื่อสารกันผ่านออนไลน์เป็นส่วนใหญ่นะคะ มาดูกันว่าพลังงานของคนคนนี้เป็นใคร โอ้โห คนที่อยู่แดนไกล คนที่เคยผิดหวัง คนที่เคยเสียใจกับความรัก หรือเขาอาจจะเคยทำ เขารู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจที่อาจจะเคยทำอะไร อาจจะเคยรับปากอะไรคุณไว้ แล้วเขาทำให้ไม่ได้ เขารู้สึกผิดกับคุณมากๆเนี่ย เออ เขาอาจจะเจออะไร เจอปัญหาต่างๆ เขาสิ่งที่เขารับปากคุณน่ะ เออ มันเหมือนกับว่าก่อนหน้าเนี้ยเขาเคยทำให้คุณเสียใจ เคยทำให้คุณผิดหวัง แล้วเขาก็รู้สึกผิดกับคุณมากๆด้วยอะ สิ่งที่ทำให้เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ โอ้ คนคนนี้เป็นรักทางไกลจริงๆ เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง เป็นคนรักอิสระ เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่ในกรอบเท่าไหร่นะ คนคนนี้เป็นคนแบบชอบการเดินทาง งานของเขาอาจจะเกี่ยวกับการเดินทาง ชอบเดินทาง ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ชอบประสบการณ์ใหม่ๆ คนคนนี้เป็นคนไม่หยุดอยู่กับที่ หมายถึงว่าทั้งการพัฒนาตัวเอง คนคนนี้รักการพัฒนาตัวเองมากๆ เป็นคนพร้อมที่จะเปิดรับความ ความรู้ใหม่ๆอ่ะ เออ แล้วก็เป็นคนรักอิสระด้วยนะคะ เนี่ยชอบการเดินทาง ชอบการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โอ้ เป็นคนบ้างานด้วยนะคะ คนคนนี้บอกเลย เป็นคนเก่งในเรื่องงาน เป็นคนมุ่งมั่น ทำอะไรทางทำจริง ตั้งใจ อ่า ทำอะไรต้องทำให้ได้ เป็นคนออกแนวบ้างานด้วยนะคะ คนคนนี้บุคลิกลักษณะของเขา โอ้ ฐานะการงานการเงินของเขามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แบบระดับอภิมหาเศรษฐีได้ ทรัพย์ต่างๆ ทรัพย์สินอสังหาเขามีเยอะแยะมากมายเพียบพร้อม อืม คนคนนี้เป็นคนรักครอบครัวด้วย เป็นคนรักใครรักจริงด้วยนะคะ คนคนนี้ แล้วเขาก็ความรู้สึกคุณน่ะกับเขาอ่ะ เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนคนในครอบครัว คุณดูแลเขาเหมือนคนในครอบครัว เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนในครอบครัว การมีคุณเข้ามาในชีวิตเขารู้สึกว่าเติมเต็มชีวิตมากๆ ต่อให้เขาจะรักอิสระ แต่ก็ไม่มีใครทำให้เขารู้สึกได้เหมือนกับคุณเนี่ย คุณไปเติมเต็มชีวิตให้เขามากๆ คุณทำให้เขาได้เข้าใจว่า อ๋อ ครอบครัว การเป็นครอบครัว การมีความสัมพันธ์ที่ดีเป็นยังไงนะคะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปได้เลยจ้า